พูดว่า สวยไหม
เป็นไงบ้างครับที่นี่ เหมาะกับใครบ้างครับ
คนอ้วน
เหมาะ เหมาะกับใครบ้างครับคุณลุง
นะ
ร้านนี้เหมาะกับใครบ้าง
เหมาะกับคนตะกะ
เฮ้ย ไอ้นี่บอกเหมาะกับคนอ้วน ลุงเหมาะกับคนตะกะ นี่กินโชว์เลย น้อยหนาดูไว้ นี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน maru bbq นะคะ วันนี้มากินปิ้งย่างเกาหลีกันค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ก็จะมีผัดวุ้นเส้นนะคะ ไก่โตโบกิค่ะ แล้วก็จะเป็นซอสนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มต่างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องเคียงนะคะสำหรับทำข้าวยำค่ะ มีกิมจินะคะ แล้วก็ผักเครื่องเคียงนะคะสำหรับกินกับหมูย่างค่ะ นี่ก็จะเป็นไก่นะคะ แบบมีสองแบบนะคะ แบบหมักซอสโคซูจังนะคะ แล้วก็แบบซอสคัตบี้ค่ะ ส่วนหมูก็จะมีแบบหมูสันคอและหมูสามชั้น มีทั้งแบบหมักและไม่หมักนะคะ ส่วนหมูสามชั้นแบบไม่หมักนะคะ บอกพนักงานว่าจะเอากี่ชิ้น แล้วเขาก็จะย่างให้เรานะคะ ส่วนซุปก็จะมีตามนี้เลยนะคะ โดยเฉพาะซุปฟักทองนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ กินไปสองถ้วยแล้วเนี่ย
รู้สึกยังไงบ้างครับ อร่อยไหมครับคุณลุง
ไปเลยค่ะ ไปลุยกันเลย
สวยไหม
สวัสดีครับ เราอยู่ที่ไหนกันครับวันนี้
ร้านอะไรวะ
ร้านมารุโคเรีย อะไรไม่รู้
อันเดียวกัน ครับ เนี่ย บ้านเหมือนจะสุกอะ
กินโชว์หน่อย
ใช่
เอาก่อนเอาหน่อยปอ
อร่อยเปล่าไม่เอาเดี๋ยวติดนะยี่สิบนะ
เอาหน่อยเอาหน่อย ฮะ ไม่เป็นไร ก็เลี้ยงน้ำไปแล้วไงวันนี้
ใช่เหรอ
<laughs>
ไม่เอาจะด่าเยอะ
ลุงแพงนี่ก็
สวยไหม
สิงกระเทียมมาแล้วครับ พริกด้วยนี่ เพิ่งพริกเพิ่งกลับไปเอง
เอาละ
ฮะ
กลับไปเนี่ย ดู อะไรกินได้
ข้างใน
เอาไหม ไม่ยาก
สวยไหม
กินโชว์หน่อยครับลุง นี่
โชว์ไม่โชว์นิ้วกลางนะลุงว่า
ฮะ
โชว์นิ้วกลาง
นี่สุดยอดครับ กินกระเทียมอ่ะกินโชว์หน่อย
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวรอมาเยอะๆก่อน นี่สุดยอด
อ๋อปะลุงหมูหมักงา หมูหมักงางาดำนะเนี่ยมีประโยชน์นะไม่เอาเหรอรักสุขภาพไม่ใช่เหรอ
มีแก
ไม่สบายหรอก บอกเขาแล้วเขาย่างให้ ไม่ได้แย่งลุงกินมันหมดนะ เดี๋ยวลุงโกรธ แค่นี้ก็โกรธแล้ว
เช้ามาเล่นกี่หัวแล้ว
อ้าวรีวิวหน่อย
รีวิวไปแล้วกระเทียมอ่ะ น่าเห็นบอกทำไมไม่ชวนหนูมั่ง
ฉลองห้าพันซับที่รถจะพาไปนั่งเรือยอชต์
เรือแก้วอ่ะดิ เจ้าพญา เอา
ที่ดูดลบควัน เขาทาแบบ
นี่ขนาดยังไม่กินน้ำหมดแก้วเลยเนี่ย เป็นไงบ้างครับที่นี่ เหมาะกับใครบ้างครับ
คนอ้วน
เหมาะกับหนู ร้านนี้เหมาะกับใครบ้างครับคุณลุง
นะ
ร้านนี้เหมาะกับใครบ้าง
หมอแล้วคนตะกะ
เฮ้ย
หมอและคนตะกละ
เฮ้ย ไอ้นี่บอกเหมาะกับคนอ้วน
ลุง
เหมาะกับคนตะกะ
คนกาม คนบ้ากาม
ไม่ใช่เหมาะกับคนชอบกินกระเทียมนะ นี่
นี่โชว์เลย
กินโชว์เลย
นี่
น้อยหนาดูไว้ นี่ ยอดอะ ค่าออกกล้องเอามาเลยหนึ่งร้อย
อืม กิน
อ๋อเขาบอก ซีฟู้ดด้วย
นะ
เคยซีฟู้ดไปแล้ว
อะไรจะตกปรกที่หาย หมอแล้วคนตะกะ อืดครับ
เอามือออก ดูสิครับทุกคน
อืดครับ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
เลย หลับตากินยังอร่อยอะครับทุกคน
ข้าวโพดอะหวานไอ้ ฟักทองหวานทีนี้
น้ำอะไร
น้ำอร่อยนะคะสับปะรด แกเลี่ยน
ไม่ได้ขับได้ครึ่งทางแล้วมาได้นี่นะ
ลุงเล่นมุกนะ
บอกว่า รอรับตัวกลับไปในเดือนเดือนเมษา นะ บอกว่ามารอรับ
นี่ เอาใหม่
ฮะ เกม
อ้าว ผมไม่ทำเหมือนเมื่อกี้
อืดครับ อยากรีวิวไปเที่ยวนครนายกกูจะ
เออ
รู้สึกบ้างรู้สึกไงบ้างครับ
มึงดูท้องกูดิ
อร่อยหรือเปล่าครับ
เออ
<laughs> เอาถามตรงๆอร่อยหรือเปล่า
อร่อย
อร่อย
เมื่อกี้
อะไรอันไหนที่ถูกใจที่สุด
เมื่อกี้ยังไม่อร่อยอยู่เลย
อันไหนถูกใจที่สุด
สามชั้นหมักหมักอะไรวะ
สามชั้นหมัก
วิ่งไปดูดิ วิ่งไปดู
หมักซอสอะไรงาดำ
ไม่ใช่
โคชูจัง
อะไรนะ
โคชูจัง
ขอขอจงจัง
ผมถ่ายไปแล้วเดี๋ยวผมตัดตัดไปนั่นแหละ สามชั้นหมัก กินแล้วก็นอนก่อนก็ได้ค่อยไป
ไหนอะเสือ
บนโต๊ะนี่เลยเดี๋ยวเขาจะเปิดไฟให้ <laughs> ลุงพงนี่สุดยอดจริงๆ
อืดครับ ตลาดไหน
ตลาดตัวเองไง ตลาดนครนายก
โอ้ยเฮียมึง กูดีต้นบ้าไม่รู้จักหรอก
ใครไปอุดรก็ฝากแวะหน่อยอะไรเงี้ย
ฮะ
แวะนอนแวะอะไรก็ได้ไม่มีไม่ให้ตัดหญ้าไม่ให้เก็บอะไรหรอก
ที่มาเยอะนะ ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวก็แปลกใจทำไมไม่เงินเปลี่ยนวะ
ลุงตกใจเลยอ่ะ นี่ไงลุงเปลี่ยนเอาอันเนี้ยค่ะ
เหตุการณ์นี้ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น
รีวิวเก้าอี้หน่อย
จะอีเอ็นอัตโนมัติ แข็งแรงมากดูดิ
ลุงช็อตลุงช็อตครั้งเดียว
นักยิงว่าว
มันจะเป็นสะพานข้ามแยกอะลงไปคลองเตย
สำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง ที อาร์ ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
หน้าดีกว่าหน้าลิฟต์ดีกว่า ไปจอดหน้าลิฟต์อีก จอดหน้าลิฟต์ก็ประมาณอีกอีกสิบนาทีสิบสิบห้านาทีได้คนมันก็เดินเดินไปเดินมาเริ่มร้อน คุณไปรอบนทีเนี้ย เริ่มด่าแล้ว เริ่มพิมพ์ด่าแล้วไอ้ปองไอ้ปอไอ้รุ่น ไป
ไม่มีอะไร
ฮะ ก็มือหันกล้องมาเนี่ย
<laughs> กำลังถ่ายลุงบ่นอยู่
อ๋อ ถ่ายบนธรรมะจะดูถ่าย